ท่านผู้ชมคะสดในพื้นที่ขณะนี้จุดที่เจษฎาภรรยาคนที่สองบอกว่าเอาศพเด็กมาทิ้งนะคะเมื่อปีห้าเก้ากับหกเอ็ดเนี่ยล่าสุดรองผบชนพลตำรวจตรีนพศิลป์ภูลสวัสดิ์นะคะลงพื้นที่บอกว่า
สภาพแวดล้อมพื้นที่ทุกอย่างเรียบร้อย
มันเปลี่ยนไปเยอะแต่ตอนนี้กำลังขุดอยู่อลองฟังดูค่ะ
เสร็จแล้วนะครับก็อาจจะต้องเปิดหน้าดินนะครับโดยขออนุญาตพื้นที่เขาก่อนว่าในเขตตรงนี้เป็นเขตความกรรมสิทธิ์ของใครครอบครองใครต้องขออนุญาตเขานิดหนึ่งในการเปิดหน้าดินเพื่อตรวจสอบดูว่าจะพบร่องรอยนะครับชิ้นส่วนกระดูกหรือของเด็กหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะจนถึงขณะนี้ยืนยันเกี่ยวกับเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมดในห้ารายใช่ไหมคะ
ณตอนนี้นะครับ ถ้านับนะครับเอาเป็นว่าจะได้ไม่สับสนกันนะครับ
อ่าค่ะ
ภรรยาเขาสี่คน คนที่หนึ่งมีลูกหนึ่งคน คนที่สองมีลูกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ทำการตรวจสอบโดยที่ให้เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนไปที่ยังต่างจังหวัดที่จังหวัดตรัง
ค่ะ
นะครับเพื่อตรวจสอบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับนี่คือคู่แล้วนะครับอันถัดมาครับ
คนที่สาม
คนที่สามคนที่สามเนี่ยมีลูกห้าคน คนที่หนึ่งนะครับปรากฏว่าที่ทางคุณกันช่วยได้ก็อยู่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะ
เหลืออีกสี่คนสี่คนจากคำรับสารภาพเนี่ยบอกว่าเสียชีวิตหมดแล้ว เสียชีวิตแล้วสี่คนเนี้ยสองคน นะคำรับสารภาพตรงกันว่าไปชี้จุดถูกต้องในเขตบางซื่อนะครับแล้วก็ในโลกโซเชียลก็เห็นพบแล้วว่ามีการพบศพเด็กสองคนจริงคือทารกอายุสิบเดือนกับสองเดือนซึ่งในส่วนนี้เมื่อเราเปรียบเทียบทาง ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่คู่นี้และไป matching กันถ้าตรงกันจะได้ confirm ได้ว่าเป็นบุตรนะครับสองศพเนี่ยเป็นบุตรของพ่อแม่คู่นี้จริงนะครับส่วนอีกสองศพนะครับที่เขาบอกว่ามาชี้จุดเนี้ยก็คือพื้นที่สายไหมณตอนนี้เรายังไม่พบข้อมูลใดๆเลยว่ามีการแจ้งว่ามีพบศพนิรนามในเขตพื้นที่สายไหมหรือที่โรงพยาบาลใดๆก็ต้องให้เวลาทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดทั้งทุกโรงพยาบาลในเขตพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงจุดที่อาจจะมีการมูฟนะครับจากจุดนี้ไปยังจุดอื่นโดยโดยไม่ได้ตั้งใจของขนขนขยะหรือเก็บขยะอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้
มูลเหตุแรงจูงใจเขาเกิดจากอะไรอะคะแต่แต่โดยเฉพาะภรรยาคนที่สามที่มีลูกมากเขาไม่ต้องการมีลูกเลยฆ่าหรือว่าเพราะอะไรอะคะ
ระยะเวลาค่อนข้างนานหลายปีแล้วครับถ้าไม่เจอ
ขอให้สอบสวนแบบชัดเจนทุกมิติให้ครอบคลุมก่อนดีกว่าแล้วให้ตอบคำถาม
จากการสอบสวนเขาทั้งพ่อและแม่เนี่ยมีความอ่าเขาเรียกไปสำนึกผิดหรือเครียดหรืออะไรยังไงไหมคะ
ณตอนนี้ทางแม่ก็สำนึกสำนึกผิด
ท่านครับระยะเวลามันค่อนข้างนาน
ท่านครับระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ กังวลใจไหมครับว่าในการติดตามหรือการตามหาอีกสองศพที่เหลือเนี่ย มันจะ
ถ้ามันไม่เจอจะส่งผลยังไง
ผมนำเรียนว่าในฐานข้อมูลทั้งหมดนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทางนิติเวชตำรวจเราเนี่ยนะครับเก็บเก็บฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ถ้ามีการพบศพนิรนามใดๆก็ตามและพนักงานสอบสวนส่งไปที่สถาบันนิติเวชนะครับลงลงมาตำรวจมีการเก็บฐานข้อมูลถ้าเราเอาต้นทางคือพ่อแม่เด็กไปทำการตรวจสอบและไปรันถ้ามีการนำศพส่งไปจริงยังไงก็เจอว่าเป็นศพเด็กคนนี้นะครับ
เรียนถามคุณหมอค่ะกรณี ศพอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเป็นศพเด็กกระดูกหรืออะไรต่างๆถ้าฝังทิ้งไว้หลายๆปีมันจะมันจะเจอไหมคะ
ก็คือสุดท้ายของศพนะครับ สภาพศพที่เหลืออยู่ก็คือกระดูก ถ้ายังอยู่ตรงนี้นะครับก็ก็ทางทางสืบก็ยืนยันว่าเดี๋ยวเราจะทำการเปิดหน้าดินนะครับ เพื่อค้นหาเศษกระดูกของของศพถ้ามีอยู่จริงนะครับ
ถ้ามีอยู่จริงยังไงก็เจอกระดูก
ครับ ครับ มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่คือกระดูกครับ
แม้เวลามันจะผ่านมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมันมันมีตัวเงินตัวทองกับงูเหลือมมากค่อนข้างเยอะนะครับ
ท่านรองคะถ้าเฉพาะกระดูก เพียงชิ้นเดียวก็ถือว่าเป็นหลักฐานสามารถดำเนินคดีได้
ตรงนี้มันมันมันจะมีผลกับทางกับศพไหมครับ
ครับมันก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานที่มันจะสามารถลากเอาชิ้นส่วนของกระดูกที่มันกระจัดกระจายไปได้ครับ มีโอกาสครับ พวกสัตว์พวกหมาพวกอะไรพวกนี้คาบไปได้ครับ
แต่หากในกรณีว่าถ้าสมมติไม่พบอะครับมันจะส่งผลต่อคดียังไงบ้างไหมฮะท่าน
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือทางรองผบชนนะคะพลตำรวจตรีนพศิลป์พูลสวัสดิ์แล้วก็มีทางพิสูจน์หลักฐานกลางมาด้วยนะคะยืนยันว่ามีการเปิดหน้าดินแล้วก็จะตรวจสอบคือความต่างเนี่ยสมัยก่อนจุดนี้เป็นป่ากกตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ไปเยอะนะคะก็เดี๋ยวจะเปิดหน้าดินแล้วค้นหาดูแต่ไม่ว่ายังไงทางพอถอยืนยันว่าถ้าทิ้งตรงนี้จริงๆ
อืม
แล้วไม่ได้มีการนำศพออกไปเช่นอาจจะไปโดยขยะไปโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเอาออกไปถ้ายังอยู่ตรงนี้จริงๆต่อให้ทิ้งในปีห้าเก้าและปีหกเอ็ดซึ่งผ่านมาเท่าไหร่คะต้องมี
อืม
ห้าหก ปีอย่างต่ำเนี่ย ถ้าทิ้งตรงนี้จริงๆนะยังไงก็ต้องมีเหลือกระดูกเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องรออันนี้ต้องรอดูว่าผลจะเป็นยังไง
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดที่ทั้งเจษฎาและนายเอ็มมาทิ้งศพเด็กตั้งแต่ปีห้าเก้าเป็นสองศพสุดท้ายที่ยังหาไม่เจอ
ห้าเก้ากับหกเอ็ด
ห้าเก้ากับหกเอ็ด
ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมครับก่อนที่พลตำรวจตรีนพศิลป์จะมาที่จุดนี้ท่านก็ไปอีกจุดหนึ่งจุดสำคัญช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาก็จะเป็นจุดอพาร์ตเมนต์ที่ซอยพหลโยธินสี่สิบแปดซึ่งก็เป็นห้องพักของนางเจษฎานี่แหละ
ค่ะ
แม่ของลูกๆที่ตายนี่แหละฮะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ตรงจุดนี้มีประเด็นสำคัญก็คือนางเจษฎาเนี่ย บอกว่าที่ตัวเองต้องมีส่วนร่วมในการฆ่าลูกพูดตรงๆแล้วก็อำพรางลูกเพราะ สามีณขณะนั้นก็คือนายเอ็มทำร้ายร่างกายเธออย่างหนัก มีทั้งเอาไฟมาลนเธอมีทั้งเอาเหล็กไปจี้ไฟแล้วมาจี้เธอ และ ถ้าเธอไม่ทำตามสิ่งที่นายเอ็มพูดเธออาจจะไม่มีชีวิตมาจนถึงวันนี้ก็ได้ นี่เป็นเหตุผลทำให้เจษฎาหรือว่าเมียคนที่สามซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ท่านพลตำรวจตรีนพศิลป์บอกเป็นเมียคนที่สองแล้วนะฮะคือคือมันจะสลับสลับกันอยู่จำนวนเมียเนี่ยมีสี่คนแต่เมียคนไหนเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเนี่ย คุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรละไว้ได้แต่คร่าวๆคือมีเมียสี่คนและมีลูกสิบคน นี่คืออีกจุดหนึ่งสำคัญก็คือพหลโยธินสี่สิบแปด ทีนี้วันนี้ทีมข่าวช่องสามของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปอีกสองจุดนะฮะ สองจุดที่ว่าก็คือจุดที่เจษฎาและเอ็มไปทิ้งลูกสองคนแรกก็คือเด็กชายสิบเดือนทิ้งปีห้าหกกับเด็กชายหนึ่งเดือนทิ้งปีห้าเจ็ด ทั้งสองจุดเนี่ยพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพผู้กำกับสน.บางซื่อ
อ๋อละแวกนี้ใช่ไหมท่าน
พาทีมข่าวของเราไปตรวจสอบนะครับ
สวัสดีครับท่าน
สองจุดนี้จุดที่สำคัญก็คือปากทางเข้าสวนจากภูผาสู่มหานาทีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสวนรถไฟ สิบสอง พฤศจิกาปีห้าเจ็ดซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พบศพเด็กอายุหนึ่งเดือนเป็นจุดที่พบศพครับโดยมีคนไปพบแล้วนำส่งเจ้าหน้าที่ ต่อมาเลยออกมาจากจุดแรกเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบอีกศพหนึ่งเป็นเด็กอายุสิบเดือน อันนี้พบปีห้าหก อย่างที่บอกมันจะกลายเป็นสองจุดที่เจอศพมีคนเจอศพเด็กนิรนามนำส่งเจ้าหน้าที่ พันตำรวจเอกภูวดลบอกอย่างนี้ครับผลการชันสูตรของทารกทั้งสองศพนะฮะซึ่งเดี๋ยวต้องรอตรวจ ดี เอ็น เอ นะว่าใช่ลูกของเจษฎากับเอ็มหรือเปล่าแต่เบื้องต้นน่าจะใช่
ค่ะ ค่ะ
ศพแรกเนี่ยที่อายุสิบเดือนตายปีห้าหกเนี่ยคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าเป็นศพทารกเพศชายศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนแต่ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ถึงแก่ความตาย การตายมาจากระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว เด็กมีบาดแผลช้ำทั้งตัวริมฝีปากสมองบวมหัวใจตับมีเลือดคั่งปอดบวมน้ำเล็กน้อย อันนี้คือศพแรกนะฮะซึ่งก็คือลูกคนที่สองของเจษฎาถ้าใช่ ศพที่สองที่พบที่พบเป็นศพนิรนามและถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่ผลการชันสูตรมีลักษณะ คอหักฮะ หมุนได้รอบ ตามร่างกายเนี่ยไม่ได้พบบาดแผลแต่เป็นลักษณะอย่างที่บอก ก็ คือต้องรอรอยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะว่ายังไงแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทีมข่าวไปเจอวินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ระบุว่า เคยมีเหตุการณ์นำศพเด็กมาทิ้งตอนนั้นเอาศพใส่ถุงปุ๋ย
รู้นานแล้วสิบปีแล้วอ่ะพี่ตั้งนานแล้ว
ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ารายละเอียด
อืม
ใช่เคสเดียวกันหรือเปล่า
เขาเขาพูดกันยังไงบ้างอะคะที่เจออย่างเงี้ยค่ะที่พี่จำได้
มันไม่ได้เจอแต่คร่าวๆอ่ะคือผมมาเก็บตรงเนี้ยแต่ไม่รู้นานแล้วสิบปีแล้วอ่ะพี่ตั้งนานแล้ว
อืม
อืม
เขาเขาพูดกันยังไงบ้างอะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เจอเด็กอะค่ะ
ไม่ได้พูดอะไรพี่ก็เห็นเขาก็เก็บไปแล้วก็มีตำรวจมาเราก็ไม่อยากเข้าไปดู
อ๋อ
กี่ขวบพี่ตอนนั้นอ่ะจะจำได้ไหมพี่
มัน ขวบสองขวบแล้วมั้ง
ขวบสองขวบเหรอ
ประมาณนั้นแหละสองขวบ
อืม
ไม่ใช่เด็กทารกแรกเกิดเลยใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจคือไม่ได้คุ้นอ่ะแต่คือแบบตั้งนานแล้วอ่ะสิบปีผมก็จำไม่ค่อยได้ ผมก็วิ่งวินแถวนี้แหละ
อืม
หมดแล้ว
ผมไม่ค่อยสนใจ
อืมแล้วแล้วในแถวๆนี้เนี่ยมันเคยมีเคสแบบ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เคย
มีเพิ่งมีครั้งแรกเนี่ยสิบปีแล้วอ่ะ
เพิ่งมีครั้งแรกสิบปีแล้วตรงไหนที่ชี้หน่อยตรง
อ๋อ
แถวนี้แหละต้นนี้แหละ